อันนี้ข้างร้านนะครับวันนี้ก็จะปิดแล้ววันนี้ 2-3 ตัวอันนี้ รื้อมาแล้วครับมัน ฝุ่นเยอะมากออกไซด์นะครับ มันก็จะทำให้ตัวพวก อุปกรณ์นะครับ ชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะครับพวก chipset IC ต่างๆของเราในนี้นะครับเสียหายได้เร็วนะครับ บอร์ดก็ไปเลยนะครับเสียหายติดยากครับติดยาก ก็เรื่องของอายุงานด้วยแล้วก็เรื่องของพวกฝุ่นพวกอะไรด้วยทำให้มันมีอาการ ติดยากๆเนี่ย พวก ตัวอุปกรณ์มันเสื่อมสภาพมันเสียนะครับเป็นบางตัวนะครับมันก็จะทำให้บอร์ด ติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับติดยากอะไรนะฮะอะไรแบบนี้ ครับ ก็แก้กันไปนะฮะ แก้ไม่ได้ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ เดี๋ยวนี้ราคาของซื้อมือสองสภาพสวยๆดีกว่าซ่อมนะ ร้าน ประกอบคอมนะครับซ่อมคอมนะครับตลาดนัดแต่จาก2มีนบุรี ยินดีให้บริการนะครับ ประกอบระบบน้ำเปิดนะครับ ธรรมดาแบบธรรมดาน้ำปิดนะครับมีให้เลือกนะครับ ได้เลยนะครับ ใจสอบถามทักทายกันมาเลย นี่ก็จะปิดร้านแล้ววันนี้ ก็เพิ่งได้ถ่าย นะอันนี้ก็เรียบร้อยเปลี่ยนบอร์ด CPU ลง test เกมความร้อนได้นะครับผ่านนะครับ ชุดนี้ของลูกค้านะครับ ก็จัดไปอันนี้ก็มี มันเคสของ HP นะครับตัวนี้มันค่อนข้างจะ ต้องดูแลรักษาเยอะหน่อยนะครับ เอามาปัดฝุ่นหน่อย นี่อาจจะหลายๆปีไม่เอาออกมามันฝุ่นมันเยอะมากนะ เราแก้ไขกันไปเดี๋ยวจะเปลี่ยนเคสให้น้องเขานะครับมือสอง ไม่ได้คิดราคาอะไรนะครับ ภาพมันไม่ได้สวยมากนะครับก็ไม่ได้คิดราคา นะครับ ถอดไว้ก็ใช้ได้อยู่เดี๋ยว ให้ไปฟรีนะครับ ถ้าเขาไม่ได้ซีเรียสอะไรนะเดี๋ยวใส่ให้ โอเคครับวันนี้ก็เดี๋ยวกลับบ้านแล้วท่านไหนสนใจทักทายสอบถามมาได้เช่นเคยครับ ร้านอยู่ตลาดนัดจาก2มีนบุรีนะครับเรายินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านนะครับ อาจจะถูกจากแพงมาดูมาทักมาถามกันได้นะครับถ้าเราไม่ไหวเราก็ไม่ต้องทำนะ ทำที่ไหวแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมจะแนะนำนะครับอะไรที่ซ่อมได้ก็ จะแนะนำให้ซ่อมนะครับมันคุ้มอะไรที่ไม่คุ้มผมก็ไม่แนะนำให้ลูกค้าไปเก็บ เอาไว้นะครับหรือว่าจะเอาไปทำอะไรก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับเอาที่มันใช้ได้ออกเอาอะไร เอาฮาร์ดเอาแรมออกอะไรเงี้ยซึ่งบางที CPU แล้วก็เมมบอร์ดมันเสีย เป็น Celeron เป็นอะไรเงี้ยโน้ตบุ๊กมันไม่ไหวฮะเอาเก็บอย่างอื่นไว้ฮะ โอเคนะฮะ อะไรแบบเนี้ยก็บอกวันนี้ก็มานะครับก็แนะนำว่าอย่าซ่อมเถอะถ้าบอร์ดเสียนะครับ บอร์ดเสียไฟไม่เข้าบอร์ด Celeron นะครับรุ่นเก่าๆ ค่าซ่อมก็ 1,200 1,500นะครับโอ้โหไม่คุ้มครับ ฮาร์ดดิสก์ก็ จะไปแหล่ไม่ไปแหล่ <laughs> อะไรแบบนี้ก็จะแนะนำลูกค้าบอก มันไม่คุ้มไปซื้อมือสองราคา2,500 3,000 i5 Gen 2 Gen 3 ดีกว่านะครับสภาพสวยๆก็พอมี อันนั้นจะดีกว่านะครับเราไม่ต้องไปซ่อมนะอะไรที่มันไม่ได้นะ ประเภทที่ไม่ควรซ่อมก็คือบางครั้งเป็นพวกที่เป็นโน้ตบุ๊กหรือว่า all in one นะนั่น all in one บอร์ด all in one อะไรมันค่อนข้างแพงนะครับซ่อมแล้วไม่คุ้มนะครับซ่อมแล้วไม่จบนะ ปัญหามันอยู่ตรงนั้นแหละซ่อมแล้วไม่จบนั่นแหละสำคัญเลย เดี๋ยวมีปัญหาปะปลายนะฮะอะไรเปลี่ยนเปลี่ยนเลย อย่างบอร์ดนี้เสียเยอะจะซ่อมนี้ไม่เอาครับเปลี่ยนเลยการ์ดจอเหมือนกัน นะ ซ่อมมันไม่คุ้มเสีย ความรู้สึกนะครับพวกนี้บางอย่างก็จะแนะนำลูกค้าไปนะครับ อะไรที่มันไม่คุ้มก็อย่าไปซ่อมเลยนะ เนี่ยบอร์ดอะไรผมมีเป็นลังเลยไม่ได้ซ่อมนะทิ้งไปเลย เอาไว้เอาถอดอะไรบางตัวแค่นั้น สำหรับผู้ที่ชื่นชอบในสายลมนะครับสำหรับสิ่งตัวนี้ ยังไม่ได้ประกอบนะ ก็ ไปก็1 2 3 4 5ฝั่งละ10ก็โอเคตัวนี้สวยอยู่ ไม่ได้เอาออกมาใช้ช่วงนี้ คนที่ใช้พวกพัดลมนะครับก็ต้องดูแลรักษานะครับอย่าให้ฝุ่นเยอะ นะครับเป็นระบบน้ำมันไม่ค่อยมีปัญหานะครับ ฝุ่นตรงช่อง CPU นะ ว่ากันไป อยู่ที่การดูแลรักษาส่วนหนึ่งนะครับ โอเคครับสวัสดีครับทักทายกันมาได้นะครับ นี่จะปิดร้านแล้ว4 โมงกว่า5 โมงนะครับ4 โมงกว่า4 โมงก็ปิดนะครับ ถามมาได้เลยนะครับ